เมื่อพวกเราได้รู้ความรู้เกี่ยวกับเลขศาสตร์ เลข ห้าเก้าเก้าห้า ไปแล้วนะ ห้าเก้ากับเก้าห้า มีค่าเท่ากันนะในบทที่แล้ว แล้วต่อไปนี้เราควรจะเรียงไปที่ หกสิบ ใช่ไหม แต่ถ้าเราย้อนไปดูบทต้นๆน่ะอาจารย์ได้พูด หกสิบ ไว้ในบท ศูนย์หก ซึ่งมีค่าเท่ากัน หกศูนย์ศูนย์หก เช่นเดียวกัน หกหนึ่ง กับ หนึ่งหก ก็พูดไปแล้ว คือเราอาจารย์พูด หนึ่งหก ก็นั่นก็หมายถึงเลข หกหนึ่ง ด้วย ดังนั้น หกสองสองหก พูดไปแล้ว หกสามสามหก พูดไปแล้ว หกสี่สี่หก พูดไปแล้ว หกห้าห้าหก พูดไปแล้ว ดังนั้นต่อมาจึงเป็นบทที่ว่าด้วยเลข หกหก หกหก คืออะไร หกหก คือความทวีคูณของดาวศุกร์ แล้วดาวศุกร์เป็นยังไง ดาวศุกร์เนี่ยความคิดจินตนาการ ดีเยี่ยม การที่รู้จักที่จะวางแผนดีเยี่ยม ความมีเสน่ห์สูงสุดในบรรดาคนเกิด เจ็ดวันนะ คนเกิดวันศุกร์นี่เสน่ห์แรงสุด นั้นคนที่ครอบครอง เลข หกหกเนี่ยจึงได้พลังของความมีเสน่ห์ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการเต็มเปี่ยม อีก สิ่งหนึ่งที่ เราสามารถที่จะวิเคราะห์เจาะลึกลงไปในเลข หกหก ได้ก็คือ เลข หกหก นั้นเป็นเลขแห่งการ รู้จักที่จะ หาเงินหาทอง ทำธุรกิจ เก็บเงินเก็บทองมีสินทรัพย์ได้ดี คนที่ใช้เลข หกหก นั้นเนี่ย หลายๆคนเลยนะนะ มันมีพลังบางอย่างที่ทำให้คิด วางแผนออกแบบสร้างสรรค์ แล้วก็มักจะเป็นคนที่มีความ โรแมนติก เออ เป็นคนที่ เวลาทำอะไรนะ เราสังเกตนะ คนที่มีเลข หกหก อยู่ เช่นอยู่ในหลังสามตัวหลังบัตรประชาชน อยู่ในเลขทะเบียนบ้าน โอ้บ้านนั้นก็จะมีอิทธิพลแบบเนี้ย อ่ะเรามามาไล่เดี๋ยวนะ หกหก ทำไมถึงมีเลขอย่างนั้น คนที่ใช้เลข หกหก เนี่ย จะเป็นคนที่ ได้อิทธิพลของดาวศุกร์เนี่ย เวลาคิดถึงใครก็จะคิดถึงมากพิเศษ เพราะว่าเพราะว่าสมองความคิดจินตนาการอ่ะ มันเป็นไปทางด้านฝั่งขวาก็คือฝั่งการจินตนาการอ่ะ มันเสริมพลังทางด้านนั้นไง พลังด้านนี้เอามาใช้ในงานศิลปะได้ ใครทำงานด้านศิลปะนะ ใครที่ จะต้องใช้ทักษะความรู้ บางทีมันไม่ใช่ทักษะความรู้นะ มันเป็นเรื่องของ ของจินตนาการที่เมื่อ เมื่อลงไปแล้ว กับผลงานใช่ไหม หรือ หรืออีกนัยยะหนึ่งกับการวางแผน เรื่องหกหกนั่นวิเศษที่ว่า นอกจากสายงานที่ต้องใช้ การ จินตนาการแบบศิลปะแล้วนะ สายงานที่ใช้การวางแผนการเงินก็ใช้ได้ดีเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าแนะนำนะ เรามา ใช้เลขหกหกนะให้มันถูกกับ บริบทสถานะบทบาทสภาพแวดล้อมอาชีพแล้วก็ความปรารถนาของเราดีกว่า อ้ออ้อหกหกนี่นะนอกจากความคิดจินตนาการการวางแผนทางการเงินการตลาดอะไรแล้วอะยังเป็นเรื่องของเสน่ห์เลยนะงานอะไรที่มันต้องแบบ ทำงานแบบต้องใช้เสน่ห์มากๆเนี่ยโอ้โห หกนี่ได้เปรียบชาวบ้านเขานะ อ่ะเรามาไล่ดูว่า เท่าหกอยู่ในเลขสามตัวหลังบัตรประชาชนซึ่งเป็นเลขเหมือน คุณสมบัติติดตัว วาสนาชีวิตประจำตัวเรา ถ้าเป็นอย่างนี้นะ เราก็จะเต็มๆเลยนะ จะมีวาสนาที่ไปไหนมาไหนคนก็หลงรัก ทำอะไรก็เรียกว่ามีเสน่ห์ คนเขาก็รู้สึกว่า อยากจะเข้ามา ทำความรู้จักเข้ามาผูกสัมพันธ์มาจีบหรือบางที คนที่ ขายของ คนเขาเข้ามาเพราะเขาชอบในในตัวพ่อค้าแม่ค้าอยู่แล้วไงเออนี่คืออิทธิพลเลขของหกนะ ก็มันอาจจะมีเรื่องแบบต้องบริหารความสัมพันธ์หน่อยนะเช่น เรา มีครอบครัวแล้ว แต่เราก็ต้องทำธุรกิจต้องพบเจอผู้คนแล้วเราก็อยากให้ ผู้คนก็ถูกชะตากับเราอ่ะ แล้วก็แล้วก็ซื้อขายกับเราด้วยแต่บางทีด้วยอิทธิพลเลขหกหกอ่ะ มันก็เป็นไปได้ที่มันจะเสน่ห์แรงเกินกว่าที่เขาจะ รู้สึกดีแค่ลูกค้าเขาอาจจะเข้ามาจีบเข้ามาอะไรมันก็ต้องบริหารความสัมพันธ์ แต่ในทางในทาง กลับกัน ถ้าสมมุติเราทำงานลักษณะงานบันเทิงงานกลางคืน เราเป็นคนอยู่ในวงการบันเทิงเป็นดาราเป็น เอ็ม ซี เป็นคนที่อยู่ในแวดวงการทำงานที่ต้องอาศัยเสน่ห์เยอะๆในมันมีหลายสายใช่ไหม เลขหกหกมันก็จะออกฤทธิ์ออกแรงมากที่สุดไง ในการที่มีเสน่ห์แล้วไม่ใช่มีเสน่ห์อย่างเดียวนะมันเป็นการได้เสน่ห์แบบที่ได้เงินได้ทองด้วยทั้งนี้ก็ต้องดูเลขที่มาประกอบเลขหกหกด้วยนะว่าเป็นไปได้ว่า เลขที่มาประกอบกับหกหกแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเลขรอบข้างส่งผลไปในทางไหนเนี่ยหกหกมันก็จะออกฤทธิ์มากที่สุดเช่นสมมติหกหกมันไป เชื่อมโยงกับแปด เสน่ห์มันก็จะ แรงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วก็มันจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆถ้าหกมันไปติดกับสี่ ความมีเสน่ห์ของเรามันไปออกฤทธิ์ทางด้านยอดขายไงหกหกไปออกกับสอง ความมีเสน่ห์แล้วก็การที่เรารู้จักที่จะวางแผนการเงินการทองมันไปออกฤทธิ์กับเรื่องของเงินโดยตรงเช่นมันจะมีเงินที่สดเงินสดที่ใช้เฉพาะหน้าไม่ขาดแล้วเงินเก็บก็เพิ่มพูนเพราะคุณเหมาะสำหรับพวกที่ทำงานทางด้านการเงินเขาเรียกพวกวาณิชธนกิจวางแผนการเงินแล้วก็สามารถเก็บเงินเก็บทองได้ดีทั้งส่วนตัวแล้วก็เอาไปใช้กับอาชีพทำนองนี้เช่นอาชีพที่ต้องต้องดูแลการเงินให้คนอื่นอะไรทำนองนี้ก็ขึ้นอยู่กับบริบทไงว่า เลขหกหกเราจะไปใช้ในในทำนองไหนอันนี้คือสมมติเรามีเลขบัตรประชาชนหกหกอยู่แล้วติดกันสองตัวข้างหลังสามตัวหลังนะนะ ในสามตัวหลังจะมีเลขหกหกเนี่ยกี่ตัวอ่าสองตัวขึ้นไปอ่ะตำแหน่งไหนก็ได้เฉพาะสามตัวหลังนะ ทีนี้ถ้าเกิดหกมันไปอยู่ในทะเบียน บ้านล่ะ ก็จะเป็นบ้านที่ค่อนข้างมี ความ คิดอ่าความโรแมนติก จินตนาการที่ดีอ่าลักษณะก็คือเป็นบ้านที่มีโอกาสนะเนาะ ที่จะ ได้มา เหมือนกับเป็นเรือนหออ่ะอ่าเป็นบ้านที่ใช้ วางแผนธุรกิจก็ได้นะ สมมตินะ เราเป็นคนที่ทำกิจการที่บ้านบ้านหลังนี้มันจะเป็นบ้านที่แบบเป็นศูนย์บัญชาการในการที่จะวางแผนธุรกิจหรือหรือถ้าเรา ใช้บ้านเป็นที่ที่ทำงานมันก็ยิ่งถูกโฉลกอยู่เลยแต่ถ้าเกิดใช้อยู่อาศัยทั่วๆไปหกหกมันก็จะเป็นบ้านที่โอ้โหตกแต่งประดับประดาสวยงาม แล้วก็เต็มไปด้วยกลิ่นอายของของความโรแมนติกอะเหมือนกับว่าประดับตกแต่งบ้านนี้จะเป็นบ้านที่ประดับตกแต่งสวยเป็นพิเศษเช่นสมมติว่าในละแวกบ้านใกล้เคียงอะบ้านนี้จะมีสีสันหรือว่ามีรูปแบบการตกแต่งสถาปัตยกรรมนะรูปร่างของบ้านสิ่งที่มาประกอบในบ้านเนี่ยโดดเด่นเหนือชาวบ้านเขาทำนองนี้ทำนองนี้นี่คือเลขหกหกที่ออกกับตัวบ้านแต่ถ้าเกิดว่าเป็นห้างร้านบริษัทก็จะ เป็นร้านบริษัทที่เน้นเรื่องของแต่งให้มันสวยงามไปก่อนนะยุคนี้ก็บอกขอไปถ่ายรูปเซลฟี่กับร้านนี้หน่อยทำนองนี้ ถ้าหกหกไปอยู่ในเลขเบอร์โทรศัพท์นี่ล่ะ มันก็จะเป็นอาชีพที่เหมาะกับการ ใช้เสน่ห์ใช้ คือมันได้สามสายหลักๆนะหนึ่งงานที่ต้องใช้เสน่ห์โดยตรงนี่เสน่ห์แรงเลยสองงานที่ต้องวางแผนทางการเงินการทอง บางคนบอกออกดอกเงินกู้ได้ไหมได้ก็ถูกโฉลกกับการไปทำอะไรที่เป็นการแลกเปลี่ยนเงินเร็วๆหรือได้เงินได้ตัดกำไรเร็วๆนะ แล้วก็สามก็คือเป็นงานที่จะต้องเป็นเป็นศิลปะไปเลย ต้อง สถาปัตยกรรมใช่ป่ะแล้วก็งานวาดเขียนงานปั้นงานอะไรเงี้ยก็เหมาะอ่ะเสน่ห์การเงินศิลปะนะหกหกมันจะไปดีเด่นในทางด้านนั้นแล้วที่สำคัญคือ ก็อย่างที่อาจารย์เคยบอกหลายๆอย่างว่าเลขเลขทุกเลขมันมีดีแล้วก็มีข้อเสียข้อเสียเล็กๆก็อาจจะมีต้องคอยบริหารก็คือมันจะทำให้ผู้ที่ใช้เบอร์โทรศัพท์ที่มีหกหกเนี่ย มักจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลแต่อารมณ์นั้นน่ะถ้าเรารู้จักที่จะปรับเปลี่ยนเป็นการวางแผนเป็นเป็นการถ่ายทอดอารมณ์ที่ดีเช่นเป็นศิลปินที่เข้าถึงบทบาทศิลปินที่เข้าถึง เนื้อหาสาระของเพลงถ่ายทอดออกมาได้อย่างดีทำนองนี้มันก็จะรุ่งไปเลยนะนะก็ ต้องบริหารเรื่องของการที่ ใช้อารมณ์แบบ ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ใช่ไหมสมมติอาจารย์เป็นนักแสดงอาจารย์ต้องการโอ้โหอยากเล่นให้เข้าถึงบทบาทก็ใช้เลขนี้มันก็จะเข้าได้แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนเจ้าอารมณ์อยู่แล้วเลขนี้มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าใช้อารมณ์สิ้นเปลืองมากไปหน่อยก็ต้องไปดูเลขแวดล้อมมาประกอบว่าจะใช้กับเลขอะไรเพื่อควบคุมสติให้อยู่มันมีหลายเลขใครที่อยากจะรู้ว่าเลขอะไรที่เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดเนี่ยติดต่อเข้ามาแล้วอาจารย์จะเลือกเลขจะวางเลขให้เหมาะสมกับความต้องการของเราสถานะของเราวันเกิดของเราอาชีพของเราหรือสิ่งที่เราเป็นเป็นเป้าหมายอ่ะเป็นความที่ เขาเรียกว่าสิ่งที่ตั้งใจว่าอยากให้สำเร็จที่สุดเนี่ยนะเลขมันจะมีพลังแล้วดึงและนำพามาได้แล้วก็จะปรับเปลี่ยนวิธีคิดความคิดของเราให้ไปสู่จุดที่เราสำเร็จได้ในที่สุดดังนั้นใครอยากเรียนรู้ก็เข้ามาเรียนได้ใครอยากให้อาจารย์เลือกเลขให้ก็เข้ามาเลือกได้เช่นเดียวกันแล้วเลขที่ดีที่สุดจะเป็นของเราคนที่ประสบความสำเร็จ